เห็นคลิปนี้ไหมคืออะไรนี่เต็มถนนนียอาบอกคะแนนไม่มีที่ดูเอ้ดูให้ชาดๆชติหน่อยฮะอยากคอมเมนต์มาดือ้ออีกเห็นไหมเห็นเห็นอะไรนี่เต็มถนนเนี่ยปามยาวทะไร่เนี่ยนะอาตีเรื่องดื้ <c oughs> อ <c oughs> เห็นไหมนี่พี่เมษยาวถนนเลยเห็นคลองพิชาไหมไอ้โลพี่น้องไทย สบายดีสวัสดีจ้าสวัสดีพี่พีเอฟซี FC ทางฟังไทยและก็ฟังลาวเนาะื้อนี้ทุกคนมาพบกับน้องขวัญนี่ค่น้องลอล่านี่ื้อนี้มีพี่พี่หลายคนเนาะคอมเมนต์มาว่าคิดฮอดน้องลอล่าด้น้องขวัญกันเลยเอาน้องลอล่ามาเข้าคลิปนําอีกแล้วทุกคนทักทายพี่พี FC เอฟซีบนไอคิดฮอดบะสบายดีซือลอล่าคิดฮอดพี่พี FC เอฟซีบอ คิดฮอดคิดฮอดเนาะแต่มามือน,นี้พอมาเนาะทุกคนน้องรอลาเพิ่นกวา่าอยากเห็นอย่างอยาเเครื่องบินอยากเห็นเครื่องบิน,เ,นเครื่องบิน,บนยังเครื่องบินลบเขาก็มี <laughs> โอ้ <laughs> มาแปลกนะมาฮอดแล้วบอกว่าอ่าอยากเห็นเครื่องบินลบเขมรพารีแอคเครื่องบินลบเขมรแน่เพื่อนว่าเดี๋ยวมือนี้ซีจัดให้เครื่องบินลบเขมรเป็นยังคือยอยากเห็นเครื่องบินลบเขมร ย้อนมีข่าวเนอะเห็นมีข่าวประเทศไทยประเทศขมนรนก็เลยอยากจะมาเบิ้งสิว่าว่าเครื่องบินลบขมรนมันจิบเป็นจังใดคือแบบเห็นเพื่อนว่าแบบโอ้โหเนอะเดี๋ยวมือน,นี้กะนน้องขวัญก็ได้หาเครื่องบินลบเนาะทุกคนของขมรนมาให้น้องมารีแอคชั่นกับน้องว่าพอน้องเห็นแล้วน้องจะเป็นจากได๋หูซึกจากได๋พร้อมแล้วบอก พร้้อมแลวโอเคเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิงเครื่องบินลบคอมนพร้อมๆกันนะทุกคนว่าจะเป็นจังได่องบนมีเครื่องบินลบเเนนเนี่ยอ,อันนี้ว่าเครื่องบินลบคอมีแมนใล,ลดลากไปย่างดี แต่แปลกนะอเครื่องบินแต่ว่าพอเพิ่นจะไปเป็นอย่างเพิ่นคือใส่รถลากไปเนาะอเวก็ยังบ่นี่คือบูบินไปเนาะนี่วอมไปวอรอมวอมเครื่องไปวอฮอดใส่เจเบิ่งนี่้างเดิอสีบินขึ้นอยู่บ่

ตงบินลบไทยเพื่อนก็มีอยู่บ่ทุกคนควรแบบนี้เนาะเห็นบ่เนี่ยเนี่นี่เห็นคลิปนี้ไหมพีระบูจักอะไรนี่เต็มกนนอืมกำลังซ่อมดูให้ชัดกำลังซ่อมสีขึ้นบินอยู่นี่เห็นไหมเห็นอะไรนี่เต็มถนะนวลเลยตามยาวเท่าไลน์เนี่ยอะเห็นไหมเนี่กี่เมตรยาวถนนเลย เป็นคองพิชามัยไฮโลพี่น้องไทยแน่ยังบ่เคยเห็นจะเครื่อเดยเครื่องบินลุบคำเมนขึ้นบินนี่ทุกคนพี่พีเอฟซีเห็นบ่กซอยทรงมาให้น้องขวัญเบิงเนี่ยเห็นจะยืดดินเขาะนืะเห็นแต่แบบว่าสตาร์ทเครื่องซ่อมเครื่องเอียงประมาณเนี่ยขนาดแบบเพิ่นย้ายสถานที่เนาะนม่ลากมา ว่ได้บินมาเดยบินไม่ได้ด้วซอย่ามาเดยเขายังว่ได้ยอ,อยากโซซิกิยวเนาะน้องเบิ่งทางเบิ่งทำเลพนวาบ่บินขึ้นใจใช่อหมอืมถ้าดนล่ะ อาจจะแบบพุ่งปีดปาดขึ้นเลยสังสเดเ๋ยพุ่งไงคือสิมางมือเครื่องต้งเหรอกำลังจะเทคออฟเลยนี่แล้วเนาะอันนี้เด็กคือเครื่องบินคอมเมนต์เครื่องบินอย่งมันบุคือบุบินซะ ถามดูถามพี P ่พ e ีเอซี C ดูพี P ่พ e ีเอฟซี C, เห็เครื่องบินขเมนคือบวบินขึบบ้นให้น้องลาเบิ้งน่พี่พีเอฟซีเนี e ่ยเคยเห็นอยู่บ่เครื่องบินขเมนบินเห็นแต่แบบกำลังซ่อมเม่นมั่ขี้รถลากลากไปใ <c oughs> <c oughs> ส่รถลากลากไปสิวะ <c oughs> <c oughs> เป็นยังได้สาวตัวเองอย่างเห็นเนาะก็มีแต่แบบมุมนี้เอาบ่มีเดี๋ยแบบมุมเพื่อนบินโชว์หรือว่าเพื่อนแบบย่อนใครประเทศด้าน,นประเทศนี้กับบ่มีเดียบุคือประเทศไทยเดอืดเห็นบอกประเทศไทยเพื่อนไปย่อนใครน <c oughs> นี่แหละจำประมาณนี้เครื่องบินคอมเมนเป็นเครื่องบินที่บอก<บ>สุขภาพแข็งแรง บ้าไปเรื่อยยังไงก็ได้ชอบนีวเป็นเครื่องบินดีสุขภาพพอเงแข่งถ้าเรียบเทียมกับผลใช่ไหมอย่าไปบ้าอย่าไปบ้าจิกได้เพื่นบินมาย้อนใครเอาบินบ่หอดนะคเบิ้องกันแอรทุกคนยังเง็้ยนบนบ่ยังเห็นตอนเพื่อนบินใช่ไหมพี่ๆคนใดที่เห็นเครื่องบินลบคอมเมนต์ตอนบินส่งลิงกมาใต้คอมเมนต์ก็ได้ทุกคนส่งมาให้น้องลาเบิ่งนน่ อันนี้เพิ่นว่าบุคักบุจุใจบมเห็นบินหรือว่าเพิ่นยานปีกมันลุนบ่ะจ๊ะมาทุกคน,นเนาคิดอ่าก็จะประมาณนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่น้องลามาถ่ายนำแล้วก็อยากเห็นเครื่องบินก็เลยเอาให้น้องลาเบ่งและก็สงสัยเด้เห็นแล้วก็สงสัยว่าเออเนาะอัหน,นีมันคือบุป่้นไข่เนาะ <laughs> ยังเห็นเครื่องบินคับเมน mm. ย้ยอนไขก mm. mm. ยเห็นบอกเครื่องบินไทยยอนไขเคยเคยเห็นแล้วติดใจสิวบึมบ mm. ั่มบึมบัมเหรอนี่หละนะทุกคนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก็ทักทายพี่พี่ทุกคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยช่วงนี้กันอาจจะเห็นน้องลามาเข้าคลิปน้ำน้องขวัญดูดุเนาะ เพราะอี่ยงคือได้มาถ่ายคลิปนาเพราะพักคงเฮียนแล้วออืพักคงเฮียนเทอมหนึ่งเนาะพักจากมือ้อประมาณสง่งสองมือ้อประมาณสองาทิตย์เดีอ,เออสองอาทิตย์ก็จะประมาณสิบสี่มื้อนอะทุกคนประเทศไทยเด็ปิดพักเฮียนหนึ่งกันหรือ,อยังทุกคนเมีนมาได้เนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ไว้เจอกันไหมคลิปหน้าทุกคนบสบายดี